ทดสอบ blank gun ก่อนส่งวันนี้วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด blank gun กระบอกนี้น้องชายอยู่น้องชายเป็นคนศรีสะเกษอ่าเป็นคนสั่งซื้อนะครับ คือน้องเขาทำงานอยู่ต่างประเทศนะฮะอีก จะกลับเดือนธันวาแต่เขากลัวของจะหมด ก็เลยสั่งซื้อกับที่ร้านไว้ก่อน สั่งซื้อวันนี้ก็ เดือนธันวาเขากลับจากต่างประเทศเขาจะแวะมาเอา เขาจะมาลงเครื่องบินที่ airport อุบลนะครับ สนามบินอุบล ร้านก็อยู่ใกล้ๆสนามบินนะครับ ก็จะแวะมาเอาอีกทีหนึ่งในเดือนธันวาเนาะ ก็ตามนั้นร้านก็จัดให้ตามความประสงค์ครับ น้องเขาก็สั่งกระสุนอ่ะสั่งแม็กยาวเพิ่มนะครับ แม็กสั้นนี่ที่ร้านก็มีจำหน่ายนะแม็กสำรองอันละพันสี่ร้อยบาท น้องก็สั่งแม็กยาวเพิ่มหนึ่งอันอันละพันแปดก็จัดให้ครับ ก็จะยิงทดสอบให้ดูครับ ระบบ double นี่คือใช้ในกรณีที่ สับซ้ำปืนสับไม่แตกอย่างนี้ซิงเกิลก็ขึ้นลำ นี่นะครับ ระบบ safe ก็อยู่ตรงระหว่างกลาง อันนี้คือมีกระสุนนะยิงแล้วโป้งเลยนะ safe อยู่ตรงนี้นะครับ ตรง S นี่นะ ไกจะวืด ปลด safe รุ่นนี้ยิงมันมากเขาบอก ยิงกึ่งอัตโนมัติ ถ้าบิดขึ้น ขึ้นสุดอย่างนี้นะครับ กดไกแช่เป็นการยิง full auto ครับ ยิงมันจริงๆครับ ชอบก็ add ไลน์มาซื้อได้ครับไลน์ ไอ ดี ร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอครับ ตัวปืน เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เก้าหนึ่งสี่ ก็มีหลายสีอยู่นะ อันนี้จะแข็งนิดนึง อ่า ประมาณนี้ โอเคครับไลน์ ไอ ดี ร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอครับ